ข้อมูลที่คนรุ่นใหม่ คนรุ่นหลัง และคนรุ่นกลาง และประชาชนทั่วไปควรรู้ควรทราบเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ หม่อมหลวงราชวงศ์จิราคมกิติยากรเผยสาเหตุในหลวงทรงประทับอยู่เยอรมนีบ่อย เพื่อเลี่ยงการลอบปลงพระชนจากการเข้ามาสังคายนาพวกโกงกินในวังจนสร้างความเจ็บแค้นให้หลายคนชมพระองค์มีดุลยพินิจที่ดีมาก ที่ดินใจกลางเมืองหลายแห่งเอกชนจ้องจะเช่าไปทำธุรกิจแต่ท่านเอามาทำเป็นประโยชน์สาธารณะ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าที่พวกฝรั่งออสเตรีย ร่วมมือกับพวกคอยล้มล้างสถาบัน พูดว่าร10เอาแต่ไปอยู่เยอรมนี และใส่ร้ายพระองค์หลายเรื่องโดยไม่รู้เบื้องหลังความจริง มีพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าการที่ท่านไปอยู่เยอรมันบ่อยในช่วงก่อน เพราะพระองค์ท่านเข้ามาสังคายนาพวกกลางและโกงกินในวัง และพวกที่ถูกลงโทษมีความเจ็บแค้นอาจคิดลอบปลงพระชน จึงต้องป้องกันไว้ก่อน โดยเฉพาะเรื่องอาหาร คนเป็นจำนวนมากไม่รู้ว่าร10ท่านทรงงานอย่างที่ไม่เคยได้เปิดเผย หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไร และท่านก็มีดุลยพินิจที่ดีมาก และมีทีมงานที่ท่านเลือกก็เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพสูง ขยันอดทนและมีดุลยพินิจดีมาก ด้วยเช่นกัน เราเคยทำงานในบริษัทหนึ่งและก็ถูกส่งตัวไปช่วยงานที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พวกเรายังแอบทึ่งเลยที่พระองค์ท่านคอมเมนต์หลายเรื่องด้วยลายพระหัตถ์ของท่านเองอย่างรอบคอบ แถมซ้ำที่ดินในใจกลางเมืองหลายแห่งที่เลือกอยู่นั้น ทางเอกชนบางรายจ้องจะประมูลเช่าไปทำธุรกิจ แต่เมื่อท่านขึ้นครองราชย์ก็กลับเอาที่ดินใจกลางเมืองหลายแห่งมาทำเป็นสาธารณประโยชน์เช่น สนามม้านางเลิ้ง 300 ไร่ พวก King Power เคยมาจ้องจะเช่าไปทำธุรกิจใหญ่โต แต่ตอนที่ร.10ทรงประทานให้ทำเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ ให้กับชาวกรุงเทพมหานครเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ซึ่งมีขนาดเกือบเท่าสวนลุมเลย ที่ดินแถวพลับพลาติดคลองลาดพร้าวจำนวน 80 ไร่ พวกเราเคยได้รับมอบหมายให้ช่วยศึกษาดูว่าควรจะนำมาทำโครงการอะไรดี แต่พอท่านทรงขึ้นครองราชย์ทรงตัดสินใจยกที่ดินทำเลทองนี้ให้กับกองทัพบกเพื่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าไปเลย และที่ชาวบ้านเคยบ่นว่าทรงเอาคืนที่ดินสวนสัตว์ดุสิตแล้วจัดที่ดินใหม่ให้ไปอยู่ชานเมือง แต่เราหารู้ไหมว่ากำลังทรงดำริให้มีโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลในที่ดินตรงนี้แทน เพราะโรงพยาบาลใจกลางเมืองกรุงเทพไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน เราลองคิดดูสิว่าระหว่างโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นต่อราษฎรที่หนาแน่นในใจกลางเมืองกับสวนสัตว์ที่จำเจอะไรมีประโยชน์มากกว่ากัน ส่วนการเรียนรู้ของเด็กๆที่ต้องการไปสวนสัตว์เราสามารถเดินทางออกไปชานเมืองอีกหน่อยเดียวก็จะรื่นรมดีกว่าไหม ส่วนการปรับปรุงพื้นที่พระราชวังสวนจิต ที่หลายคนบอกว่า ทรงสั่งให้เคลียร์พื้นที่ทดลองโครงการในพระราชดำริของร.9 ไปหมดเลยแต่เราลองคิดดูสิว่าโครงการเหล่านั้นพระชนกท่านได้ทรงทำสำเร็จแล้วและก็ได้ส่งต่อผลทดลองออกไปสอนชาวบ้านตามสถานที่จริงแล้วทั่วประเทศและก็มีการต่อยอดการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ออกไปอย่างกว้างขวาง แล้วเรายังจะเก็บพื้นที่ในวังให้เป็นแบบนี้เพียงแค่ให้เป็นที่ระลึกเท่านั้นหรือ ในเมื่อการทดลองได้สำเร็จไปหมดแล้ว ทำไมเราไม่เอามาปรับปรุงเพื่อดูว่าควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อไป หรืออย่างน้อยก็ปรับปรุงให้กลับมาเป็นพระราชวังที่ดูดีอีกครั้งและพวกคนในวังที่ทุจริตจะได้ถูกถอดถอนออกไปด้วยเลย พระองค์ท่านมีความกล้าหาญที่จะปราบปรามทุจริตกล้าที่จะสะสางและมีความหนักแน่นต่อคำใส่ร้ายนินทาเท่าที่ได้ประสบมาจะเห็นได้ว่ากษัตริย์องค์นี้มีดุลยพินิจที่ดีมากและไม่ได้ทรงเห็นแก่ตัวอย่างที่หลายคนนินทาเลย การที่ทรงมีความกล้าหาญที่จะออกมาจากการทรัพย์สินสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดของบูรพกษัตริย์ไทยมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยแต่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมและความใจกว้างของพระองค์ท่านมากกว่าที่ยินดีเอาที่ดินทรัพย์สินมรดกของพระองค์ท่านหลายหมื่นล้านมาแบ่งปันและทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยอย่างใจกว้างขวางมาก หากเราไม่มีอคติและมีใจเป็นกลางเราจะเห็นอะไรดีๆมากมายที่บูรพกษัตริย์ไทยได้ทำให้กับประชาชนแต่ถ้าเราหูเบาฟังความข้างเดียว ถูกปลูกฝังชุดความคิดที่มีอคติเข้าข้างตัวเองเราก็จะตกอยู่ในห้วงแห่งความเกลียดชังก้าวร้าว ทำตัวเป็นศาลที่ต้องตัดสินผู้อื่นอย่างเมามันและก็ตกเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีต่อความมั่นคงของชาติอย่างน่าเสียใจ ที่มาข้อมูลกราบขอบพระคุณหม่อมหลวงราชวงศ์จิราคมกิติยากร